เอทลอสเบียวนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครปีศาจที่เข้ามาในตู้ฮาโลวีนในปีนี้นั่นเองนะคือหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยว่าทำไมถึงเบียวเอ้า
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ
กลับมาดู skill ของมันกันก่อนเนาะสำหรับ skill แรกนะครับ Ravenous Bash นะครับเป็น skill ที่ทำ damage cri ถึง 2 เท่านะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นอีก 50% ถ้ามันมี debuff Darkness Unleashed นะครับติดอยู่ตรงตัวของศัตรูนั่นเองสำหรับ skill ที่2เนี่ยเป็น skill ตีหมู่เจาะเกราะนะครับไม่ได้มีอะไรสำหรับ ultimate ก็เหมือนเดิมสำหรับตัวละครเอทอรัสซ่านั่นเองนะครับบัญญัติเนี่ยสำหรับใครที่ลืมไปแล้วนะครับบัญญัติของตัวนี้เนี่ยจะทำการลบ buff ออกไปสำหรับตัวละครตัวใดก็ตามที่อยู่บนสนามและใช้ skill อันนี้ใช้ได้แค่ใน PVP เท่านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับด้วยบัญญัติที่มันเป็นอย่างนั้นมัน combo กับ passive ได้ดีเลยซึ่ง passive เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าจะทำการให้ buff ให้กับตัวละครตัวนี้ 2 อันนะครับที่ชื่อว่า Whispering Commandment ให้มาทั้งหมดถึง 2 turn ด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจะทำการลด damage ที่ได้รับสำหรับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นปีศาจแล้วก็10บัญญัตินะครับ 15% ตามจำนวนตัวของ Whispering Commandment เนี่ยที่ติดอยู่และถ้าสมมุติว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีใส่เพื่อนร่วมทีมที่เป็นปีศาจหรือว่าเป็น10บัญญัติเนี่ยในขณะที่ buff นี้ยังติดอยู่กับตัวละครเอทรอสเบียลตัวนี้นะครับคนที่ตีเนี่ยจะโดนลด crit damage ถึง 40% เลยนะแล้วก็บอกว่าเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้ Attack เพิ่มอีก 7% นะครับตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมที่เป็นปีศาจหรือบัญญัติที่อยู่บนสนามนะครับโดยที่ All Stat ของฮีโร่ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับตามจำนวน Whispering Commandment เนี่ยถูกเอาออกไปนั่นเองและถ้าหากตัว Whispering Commandment เนี่ยถูกเอาออกไปจนหมดนะครับจะทำการให้ debuff ฝั่งศัตรูเนี่ยเป็น Darkness Unleashed นั่นเองเนาะก็คือเอาง่ายๆตี 2 ใบนะครับก็สามารถ apply ในส่วนของ debuff Darkness นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Holy Relic เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็คือถ้าสมมติว่าฆ่าได้ก็สามารถลดเกรดฝั่งตรงข้ามได้ 1 อันนะครับซึ่งก็ถือว่าสามารถกันสำหรับทีมที่รีบกด ulti ได้ประมาณหนึ่งเลยเนาะแล้วก็แน่นอนครับหลายคนเนี่ยก็คงเอาไปเป็นตัว damage กันเนาะแล้วก็ใช้บัญญัติของมันแต่วันนี้ผมขอมาใช้ในทีมลูกรักของผมหน่อยละกันนะโดยที่เอาตัวเอทอรัซ่าตัวนี้เองเนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะครับแล้วก็เอาบัญญัติของเซลดิสเนี่ยมาใช้แทนที่เหตุผลที่ใช้ทีมนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอทีมเอทอรัซ่าถูกไหมเราจะได้ใช้บัญญัติทั้งหมดถึง 2 อันด้วยกันนะครับเพราะว่าเอทอรัซ่ากับเซลดิสลูกรักของผมเนี่ยเป็นตัวละครที่ combo ได้ด้วยตัวเองกับบัญญัติตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเจอใคร อย่างเช่นเอทอรัซ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จะได้ผลประโยชน์อย่างสูงสุดเนาะแต่ถ้าหากเราไม่เจอเราสามารถเก่งได้ถึง 4 turn ด้วยกันนะเพราะว่าเซลดิสเองเนี่ยก็สามารถเก่งได้ 2 turn ของมันหลังจาก 2 turn เสร็จปุ๊บเอทอรัซ่าก็จะเฉิดฉายต่อนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นทีมที่ถึกประมาณหนึ่งและมี damage อยู่อย่างเรื่อยๆนั่นเองอ่ะจะเป็นยังไงเราไปดูกันมากับตาแรกนะครับเจอเป็นทีม7บาร์เบอร์โอ้โห ไม่ใช่ย่อยๆนะ อ่ะโอเค ถ้าทุกคนเห็นนะครับก็จะมี buff Whispering Commandment ติดอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเล่นทีมนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะลบ buff ของมันได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอ2 turn เนาะในขณะที่รอเนี่ยเราก็ไม่รอช้านะครับใช้ตัวของเซลดิสทำ damage ไปก่อน ซึ่งดัตนี่ใช้โอเค ได้เวลากระทืบ <laughs> ใส่เป็น Invisible Blade ไปก่อนจังหวะแรกนะครับ และกระโดด slash attack ไปหนึ่งที เรียบร้อย damage แบบสูงริ้วสูงริ้วก็จะสบายสบายหน่อยนะครับสำหรับการเจอทีม 7 บาปเพราะว่าตัวทีม 7 บาปเองเนี่ยไม่ได้ถึกไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นเนาะสิ่งที่อาจจะแย่นิดนึงก็คือเราใช้การ์ดไป 2 ใบแต่จั่วการ์ดเซลดิสไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน turn หน้าเราก็คงยังไม่ได้ใช้การ์ดของเอทลอซ่าเนาะให้เอทลอซ่าเนี่ยยืนถึกๆทนๆไปอย่างนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้การ์ดในตัวของลูฟี่นะครับหมายถึงเดมิอะนะ รัวๆใน turn หน้านั่นเองอ่ะเป็นเมอร์ลินยิงมาแล้วก็โดนลด cap เลือดไปนิดหน่อยนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่น่ากลัวเพราะนั้นเราก็ปาดมาหนึ่งรอบผมไม่แน่ใจว่าเป็นเอสคานอร์เหรอที่ใช้ไม่ โอเค เป็นหมอนนี่นะครับ งั้นเราก็ขอตีเป็นอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าผมคงไม่ได้สนใช้การ์ดตัวของเดมิอีกแล้วนะครับใน turn ต่อไปเป็นอินเฟอร์โนนะครับเป่ามาก่อนในจังหวะแรกนะซึ่งแน่นอนครับโกเทอร์ไม่รอดแน่นอนเป็น Call of Hellfire ตีใส่ตัวของเมอร์ลินไปอีกหนึ่งทีและอินเฟอร์โนจบท้ายนะครับมาดูกันว่าโกเทอร์จะรอดหรือไม่ รอด <laughs> โอ้ยขี้อีกทีหนึ่งก็ตายแล้ว <laughs> อ่ะแต่โอเค ไม่ได้มีปัญหาครับเพราะว่ามันคงไม่ได้เปลี่ยนชัยชนะที่เราจะได้ไปในส่วนของตานี้อยู่ดีนะ อ่ะตีใส่รัวๆตัวของเอทราซ่ามานะครับอ่ะทีนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะติดในส่วนของ Darkness Unleashed เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็โดนลด all stat ไป 15% นะครับชิวๆเราตีแบบเรียงตัวเลยก็ได้นะครับจริงๆเราตีหมู่มันอาจจะดูสะใจกว่าไม่เราใช้ท่านี้ดีกว่า <laughs> อ่ะ สำหรับตีเดี่ยวใส่เต็มๆเลยครับ Ravenous Bash โอ้โห400,000 ไม่ต้องรีบก็แรงได้เหมือนกัน เก็บขนมกลับบ้าน <laughs> มากับตาที่2นะครับ นี่ไง เจอทีมประจำชาตินะครับสำหรับทีมปีศาจที่เป็น3ตัวนี้นั่นเองนะก็ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยตัวของเกลด้าก็น่าจะเป็นตัวที่ไว้ค่อยฆ่าแล้วกันนะครับยังไงทีมเราก็ฆ่าได้ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรมากแต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าเป็นอาหารหลบก็พอนะ <laughs> เป็น Invisible Blade ใส่เป็นจังหวะแรกนะโอ้โห400,000กระทืบไปอีก300,000โอ้โห แรงเหลือเกินลูกโห พ่อรักลูกเหลือเกิน จบไปนะครับดัตไม่ต้องเล่นนะส่วนตัวของเกลด้าเดี๋ยวค่อยให้ตัวของเอทอร์ซ่าเป็นคนฆ่านะครับจริงๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นปะ คือเหมือนมันรู้อะว่าแบบอย่าให้เซลดิสมาบดบังตัวของเอทอร์ซ่านะจั่วการ์ดไม่ต้องขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยล่ะการเซลดิสไม่ขึ้นมา2ตาแล้วเนี่ย <laughs> และดูครับถึกมากนะฮะในจังหวะที่ยังมี buff ตัวของ Whispering Commandment อยู่นะครับนี่คือถึกมากๆเลยนะ ยิ่งถ้าตีติด cri มานี่ไม่ต้องหวังเลยนะครับ <laughs> สบาย ผมบอกเลยสบาย เพราะนั้นตอนนี้เราก็เหมือนเดิมครับ เราเผาไป แล้วก็กดตี2ใบไปเลยแล้วกันเนาะ เราแบ่ง turn ให้ทุกคนเล่นอย่างเขาเรียกว่าเท่าเทียมนะครับ ไม่มีใครมายืนแบบเฉยๆแน่นอนแล้วเรียบร้อยครับผมเดมิลงไปก่อนนะ แล้วเป็น Call of Hellfire ตีไปอีกจังหวะหนึ่งนะครับ นานาชิก็ล้มไปด้วยเช่นกัน แล้วเป็นตัวของ เกลด้าเอาไปด้วยเหรอ <laughs> หมด ตาที่3แล้วนะครับ เจอเป็นทีมมนุษย์ เฮ้ย โห คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมาก โอ้โห อย่าเป็นอาหารหลบพอ น้องเพอ น้องไม่รอดหรอกนะ จริงๆ โดนแค่ดอกเดียวก็ตายแล้วมั้ง มา Invisible เป้งไป โอ้โห ลาก่อน ลาก่อน
Hello.
แรงเกินล็อกซี่ปิวไปข้างถนนแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็รอรับ damage ชิวๆนะครับ เพราะว่า ตัวของ อุ้ย แล้วลบ buff ผมเหรอ ลบ buff ผมเหรอ โอ้ ช่างกล้าเหลือเกิน พอลบ buff ปุ๊บก็อาจจะแบบถึกน้อยลงหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ แต่มาทำอย่างนี้เนี่ยนะ พวกคุณทุกคนเนี่ย ก็จะได้ Darkness Unleashed ไปยังไงล่ะ <laughs> และแน่นอนว่าเอทรอซ่าของเราก็ขอกิน turn 2ไปเลยละกันนะครับ Living Graveyard ตีเจาะเกาะหมู่ไป1ที เนี่ยเน้นๆที่ 300,000 นะครับ และมาตีเดียวต่ออีก Ravenous Bash โอ้โห จบเร็วเกิน มากับตาที่ 4 แล้ว เฮ้ย แล้วเจอเป็นทีมนี้ อ้าว นี่คือเคสที่ผมบอกว่ามันจะสบายนะครับ เพราะว่าอะไร เราได้ 2 อัน ผมคือจริงๆอะผมอยากฟาดเลยนะ แต่ด้วยความที่เขายังมี Whispering Commandment อยู่นะครับ มันทำให้เราตีเข้าค่อนข้างยากนะ เพราะนั้นเนี่ย เราจะตีเป็นอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ซึ่งดัตเขามี ไม่มี โอเค เราจะ apply ในส่วนของ Darkness Unleashed นะครับ ใส่ฝั่งตรงข้ามไปก่อน เพราะว่าจะลด stat ทั้งหมดถึง 15% นะ แล้วก็ไม่สามารถล้างได้ด้วยเช่นกันนะครับ และตีไปก่อนจังหวะแรกนะครับ damage เราไม่ต้องสนอะไรเยอะนะ เราเน้นเอา passive ให้ติดก่อนนะครับ ฝั่งนู้นนี่ที่มันดู damage แบบเบาหวิวจังเลย เพราะว่าตัวเอทอร์ซ่าฝั่งนู้นเขายังมี buff อยู่บนหัวนะครับ แล้วโอ้โหแม่เจ้า เอาล่ะ <laughs> Impulse นะครับใส่มาก่อน แต่ว่าจังหวะนี้ตัวของฝั่งเราก็จะบางลงนิดนึงเนาะ แล้วก็อ้าว แล้วรัวต่อมาใส่ตัวของเอทอร์ซ่านะครับ เหมือนจะโกรธอะไรใครกันมาไม่แน่ใจ แล้วเป็น Inferno ใส่มาต่อนะ เตรียมตัวเตรียมใจหรือยังจ๊ะ การ์ดพี่เยอะมากๆเลย พี่จะสับให้แหลก <laughs> อ้าว ผมว่าตายหมดเอาปะ ไม่เหลือหรอก เซลดิสรับจบนะครับ Invisible Blade สับไป จ้วงเข้าไป ลงไปนอนกองกับพื้น และหมาผม Slash Hack ขั้น2จ้วงไป <coughs> เฮ้ย โอ้โห แล้วเป็นขั้น2ตีมาเลยนะครับสำหรับ Revenant Bash นั่นเองนะ แล้วก็ยังสบายๆ ชิวๆนะ เพราะว่าตัวของ เอทลอสเบียลเองเนี่ย ถ้ามันยืนอยู่แค่เนี้ยมันอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ และตัวยืนหลังเขาเป็นตัวของเซลดิสฟ้านะ ก็ดูน่าสนใจชอบนะครับทีมนี้ แต่ คุณก็ยังต้องโดนกระทืบอยู่ดี เข้าใจไหม เข้าใจไหม ทำไม่ตายก็ซ้ำอีกทีนึงยังไงเล่าเฮ้ยซ้ำอีกทีไม่ดี ซ้ำอีกทีนึงไม่ดี ผมโดนลบ buff <laughs> เอ้ยโอคิ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้คือผมแบบหัวจมพื้นแล้วนะ แต่ยังดีนะครับที่รอดขึ้นมาได้ อ้าว ถึงจะเป็นคลิปเอทลอซ่า แต่ ulti มันมาอย่างนี้ ขอหน่อยละกัน <laughs> จัดไปเลยลูก ไม่ได้กดมานานแล้ว ปางวารีรูปแบบที่ 69ผ่าครึ่ง เรียบร้อย 203,000 โอ้โห อร่อย ตาที่ 5 หรือตาสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเปล่า มาดูกันก่อนดีกว่ามา เจอสำหรับทีมเกลด้าเช่นเคยนะครับ แล้วฮะมีพรคนเดียวเหรอ โอ้ จบสิอย่างเงี้ย มีพรคนเดียว เฮ้ แล้วคือ โอ้โห ใช้การ์ด2ใบไม่ได้ด้วย เอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ Invisible Blade ใส่ไปก่อน 1 ทีนะ แล้วก็เป็น Inferno ใส่ไป 1 รอบนะครับ โอ้โหแรงแรงแรงดูเดมิก่อน <laughs> โอเค ในตาต่อไปเดี๋ยวเราจะฆ่าดัตทิ้งนะครับ จริงๆก็ มันก็ฆ่าได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เป็น Inferno ใส่มาก่อนในจังหวะแรกนะครับ นี่ไงถึกๆทนๆ เอสคอซ่านี่ถึกมากนะครับ เอาโอ้โห แล้วตีเดียวใส่ตัวของเซลดิสมา แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่แพ้สี แล้วปาดบัตรตอนมาอีกหนึ่งรอบ โอ้โห เอทลอซ่าถึกเกิน ถึกสุดๆไปเลยนะครับ ในตาหน้าเราจะไม่ให้เขาเล่นแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ เอาไปอย่างนี้ไป เผาไปหนึ่งรอบ แล้วค่อยกระแทกหนึ่งทีสำหรับคุณพี่ของเราเนี่ย Inferno ใส่ไปนะครับ เกียร์2ลาดไปอีกทีหนึ่ง270,000นะสลัดแฮกเข้าไปแย่โอ้โห ไม่ต้องเล่นร่างทองของคุณอ่ะไม่ต้องเล่น โอเค จบ2 turn ของเซลดิสแล้วนะครับ อีก2 turn ต่อไปไม่ turn ต่อไปต่างหากล่ะ เป็นของเอทลอซ่าแล้วนะฮะ มาดูกันว่าเราจะทำได้สักแค่ไหนนะครับ แล้วโอ้โหดูดิถึกมาก เข้าแค่แบบฮิตละ800
手加減しない。
โอ้แล้วตีไม่หยุดเลยนี่ โอ้โห โทษทีนะ ผมน่ะถึกมากๆเลยยังไงแล้ว อ่ะติดอะไรกันไปให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ฆ่าเขาก็ไม่น่าใช่เรื่องยากแล้วนะครับ เราก็จริงๆไม่ต้องตีเจาะเกาะก็ได้นะ เราเป็นเผาไปตีเดี่ยวตีเดี่ยวเลยแล้วกันนะครับ มาดูว่ามันจะแรงได้สักแค่ไหนนะ เป็น Inferno ปาดเข้าไปก่อนนะครับ ให้ตัวข้างๆเนี่ยหายไปก่อนเลยนะ แล้วก็เป็น Ravenous Bash นะครับอุ้ย300,000อีกนิดเดียว เอาไปอีกทีหนึ่ พอไม่คีนี่มันเบามากนะเพราะว่ามันเพิ่มแบบ damage คี2เท่าถ้าคีทีหนึ่งก็คือแบบหนำๆอ่ะแบบสนุกแน่นอนนะครับโอเคแล้วตัวสุดท้ายก็เป็นลิสนะครับซึ่งถ้าเขาชนะได้มันก็คงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น แถมไปตาต่อไปกันเลยนะครับ ตาที่ 6 กันต่อนะครับคือถ้าดูจากตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเซลดิสมันดูแบบว่าเด่นจังก็อย่างที่บอกครับเราเอามาเป็นตัว sup เนาะแล้วก็ค่อนข้างได้ผลนะครับเป็นทีมที่ไม่ต้องรีบเล่นแล้วก็ไม่ต้องรอจนเกินไปเนี่ยมันไม่รู้สึกอึดอัดทั้งสองฝั่งเลยนะโอเคงั้นเราก็อุ๊ยออกโกเทอร์เนาะตกใจ <laughs> นึกว่าผู้กล้าโล่โผล่มาจากไหนอ่ะโอเคเช่นเดิมครับเราปาดไปแล้วก็ตีหนึ่งรอบนะเพราะนั้นพี่ชายคนเนี้ย ไม่ต้องอยู่บนสนามอุ้ย400,000แล้วจึงไปอีกที370,000โอ้โห โอ้แรงสุดๆไปเลยนะครับแล้วโอเคยังจั่วการ์ดได้อยู่นะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เราจั่วการ์ดใน turn 2ได้ <laughs> อ่ะเป็นอัปเกรดขั้นขึ้นมานะครับใส่ตัวของเอ็กซ์คานอร์ แล้วตีเดียวใส่ตัวของเซลดิสนะครับยังถึกอยู่นะ เกรดลดยิ่งดีเลยนะครับโอ้โห สบายใจเลยนะลดเกรดให้เรานี่โคตรใจดีเลย <laughs> อ่ะเป็นระเบิดพลังมานะครับตะกี้เพราะฉะนั้นเราก็ปาดได้สบายเลยนะจริงๆเราเลื่อนอีกมันก็ได้อะแหละใช่ไหมแล้วเราก็ปาดไป1ทีแล้วก็เป็น Inferno อีก1รอบนั่นเองนะครับ Invisible Blade อีก1รอบเบ้งโอ้โห เกือบหมดทีม <laughs> 600,000 แรงเกิน เอโทราซ่ายังไม่ได้เล่นเลย ตาที่7นะครับเจอเป็นอันน่า เราได้เจอของดีอย่างนี้ก็สบายใจผมสิครับเพราะนั้นเนี่ย turn แรกของเราเราขอเป็นตัวของเอโทราซ่าเลยละกันนะคือมันถึกก็คงดีนะครับแต่ว่าถ้าเราตี turn เนี้ยเราจะตีไม่ได้แรงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาใส่ไปอย่างนี้ไปแล้วก็ เมื่อกี้ใครมีนะโอเคหมอนี่ไม่มีเพราะนั้นก็ตีไป ตีไป แต่ว่าอย่าเพิ่งหวังตัวละครเอโทราซ่าเราจะตีแรงนะครับเหมือนเดิมครับผมฝั่งนู้นมีเอโทราซ่าเหมือนกันเพราะนั้นความถึกของเขาก็ไม่เป็น2รองใครเนาะ เราไม่สามารถจะตีแบบทีเดียวตายได้ขนาดนั้นนะครับเป็น Inferno เผาต่อนะครับมาดูกันว่า damage จะถึงหรือเปล่าเผาไป เรียบร้อยเกลด้าหายนะฮะ <laughs> ยังพอถูถ่ายได้นะครับแต่ว่าในกรณีส่วนใหญ่ผมมั่นใจนะครับว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกคือฝั่งตรงข้ามน่าจะมีเลือดเยอะกว่านี้นะครับ แล้วกันนี้ก็เป็นตัวของ เอทาราซาตีเดี่ยวใส่มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตีหมู่นะครับเจาะเกาะไป1ที โอเคฝั่งเราก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Darkness Unleashed นั่นเองนะ ฝั่งเราก็โดนลด stat เรียบร้อยนะครับแต่ถามว่า Who's care ในเมื่อเราการ์ดจั่วโคตรดีขนาดนี้สับไป1ทีไม่น่าเหลือนะครับขออีก1รอบได้ไหมไม่ได้อะคือ buff มันหาย1อันอะไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม Invisible Blade สัตว์ไปนะหนึ่งทีจ้วงกันไป503,000เหลือ buff อะไรอยู่ไม่รู้แต่ของกระโดดเสียบไปเลยนะ ไม่ควรตี2ใบจริงตี2ใบปุ๊บอัตราคีหายไปหมดเลยนะครับคือถึงแม้ว่า buff คี100 เปอร์ผมจะหายไปนะแต่อัตราคีของผมเนี่ย <laughs> มันไม่ได้น้อยนะครับ <laughs> อัตราคีผม186นะตาที่แล้วนี่286นะ <laughs> อ่ะโอเคตานี้ก็เป็นจริงๆก็ตีทีเดียวก็ไม่น่ารอดแล้วนะครับแต่เพื่อไว้นะเอทอร์ซ่าเรียบนั้นแบชชื่อเรียบร้อยขนขนมกลับบ้านมากับตาสุดท้ายจริงๆแล้วนะตาสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับเจอเป็นทีม ปีศาจประจำจังหวัดนั่นเองนะครับ ก็ดูจากสภาพแล้วไม่รอดนะครับหมอนี้ไม่รอดแน่นอน <laughs> คอมเบอร์เดิมนะฮะสำหรับ Invisible Blade แล้วก็ Hack Slash นั่นเอง ใส่ไปในส่วนของดัตนะโอ้400,000แล้วจับไป300,000หนำๆแล้วลูกเลือดมีเยอะมากกว่านี้หรือเปล่าโอ้โห
Hello there.
ปาด turn แรกแบบอร่อยเลยนะครับแล้วก็ turn ต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยเก็บอุ้ยเราได้อยู่นะเรายังมีการ์ด slash hack เมื่อกี้ hack slash เฉยเลย อ่ะเดี๋ยวมีตีเดียวอยู่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวรอสับในส่วนของ คามิล่าทิ้งไปเลยก็ได้เนาะ ฝั่งหนูจะได้แบบไม่มีตัวซับนะครับคือบางทีเนี่ย เราไปโฟกัสตัวละครแบบหลักๆเกินไปนะจริงๆไอตัวมีปัญหาเนี่ยคือไอพวกตัวซับสี่ทั้งหลายเนี่ยทำให้ตัวมันเก่งนะครับเพราะนั้นเราก็กระทืบทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะ เราเป่าไฟทีนึงไหมเพื่อแบบความสวยงามนะครับก่อนที่จะใช้ slash hack นั่นเอง Inferno นะครับเกียร์2ของลูฟี่เป่าไป 400,000นะครับโอ้โหโคตรเปลืองเลย <laughs> อีก 500,000โอ้โหนี่แพ้4ด้วยนะ โอเคใน turn ต่อไปเป็นตัวของเอทอซ่าจะได้ออกลงแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราจะไปตบตัวของเกลด้าที่แบบว่าตอนนี้ก็น่าจะได้ stack ครบแล้วหรือยังนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเขามีเท่าไหร่แล้ว แต่ที่แน่ๆเขาโดนลด stack นะครับเพราะว่าโดนไอ้ Darkness Unleashed ไปนั่นเองเนาะลด 15% นะโอ้แต่เขาดูดเลือดไม่พอเลือดเขาน้อยมากนะอย่างเงี้ย เรียบร้อย200,000ลากกล่องนะ ขอตีแบบหนำๆเลยแล้วกันนะครับ3ใบสำหรับเอทอลซ่า เลโอนัสแบชโอ้โหนี่แกทีเดียวก็ไม่เหลือ 400,000นะครับหันไปตีตัวของลูฟี่ด้วยเช่นกันไม่รอดนะ <laughs> โอเคงั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเบียวแค่ไหนรอติดตามชมกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม